นะคะเวลาที่เรารับรู้กลิ่นเนี่ยเวลาที่เราชิมกาแฟเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ jibbi นะคะก็กลับมานะคะทีนี้พี่ jibbi อยากที่จะทำวิดีโอเนี่ยเพื่อที่จะสอนทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของ Flavour นั่นเองก็คือวันนี้จะคุยถึงเรื่อง basic taste of the coffee นะคะคือ Flavour คืออะไรเราก็ต้องมานิยามมันก่อนว่า Flavour คืออะไร Flavour เนี่ยก็คือ taste บวก aroma แล้วก็บวก body mouth feel หรือ other นั่นเองก็คืออื่นๆละกันก็คือว่า Flavour เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็น่าจะแปลว่ากลิ่นรสนะคะ Flavour เนี่ยมาจาก taste นะคะแล้วก็ aroma ก็คือกลิ่นนั่นเองแล้วก็ mouth feel นะคะหรือ others นะคะซึ่งพี่จิ๊บเนี่ยจะอธิบายเจาะจงนะคะไปทีละอย่างทีนี้เราจะต้องเข้าใจว่า รสเนี่ยมีทั้งหมด5 basic รสนะคะก็คือหวานนะคะเค็มเปรี้ยวขมและก็อูมามินะคะปกติแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจได้ไงว่ารสชาตินั้นเป็นอย่างไรมันจะมีเขาเรียกว่า tongue map นะคะเป็น map ซึ่งจะบอกว่ารสชาติอะไรอยู่ตรงไหนซึ่งอันนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกต้องไปสักทีเดียวนะคะตอนหลังเนี่ยเขาวิจัยออกมาแล้วว่าเราสามารถรับรู้ได้ทั่วทั้ง palate เลยแต่ว่าด้านข้างที่จะ sensitive ในการรับรู้รสนะคะส่วนด้านหลังเนี่ยจะรับรู้รสขมได้มากกว่าก็เท่านั้นเองนะคะแต่จริงๆแล้วทั้ง5 basic รสเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ได้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งทั่วทั้ง palate เลยอ่ะนี้เราเข้าใจเรื่อง basic taste แล้วนะ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจต่อมาเลยคือ aroma ก็คือกลิ่นนั่นเองบอกเลยว่า 80% ของ Flavour ที่เราจะบอกในกาแฟเนี่ยมาจากกลิ่นเลยนะคะเพราะว่า เราเนี่ยรู้ basic รสอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้มีกลิ่นในช่วงชีวิตของเราเราไม่เคยกินผลไม้นั้นและเราไม่เคยได้กลิ่นนั้นเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลยว่านี่คือกลิ่นของอะไรนะคะเราก็จะนิยามมันไม่ถูกนั่นคืออันนี้เรามาพูดถึงจมูกคือการดมกลิ่นนั่นเองการดมกลิ่นก็คือเกิดจากการที่เราสูดอากาศเข้าไปจะมีทั้งหมด2ทางนะคะผ่านทางโพรงจมูกด้านหน้าด้านนี้เลยตรงนี้เลยนะแล้วก็โพรงจมูกข้างหลังคืออะไรคะการที่เราเข้าผ่านปากนะคะลงไปยังที่คอหอยแล้วกลับขึ้นมานะคะพอมีกลิ่นผ่านเข้าไปในโพรงจมูกเนี่ยจะไปกระทบกับ olfactory cell หรือประสาทรับกลิ่นนะคะเขาก็จะส่งข้อมูลไปยังสมองนะคะส่วน olfactory bulb ให้ประมวลผลออกมาซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาที่เราเนี่ยเคยเห็นนะคะ cupper ต่างๆเนี่ยเวลาที่เขา slurp กาแฟเนี่ยเสียงดังดูน่าเกลียดนะคะนิดนึงนะคะซึ่งเดี๋ยวพี่ jibbi จะต้องขออนุญาตทำให้ดูนะคะเวลาที่เรา slurping นะคะไม่ต้องตักเยอะนะคะใช้แค่นิดเดียวนะคะแล้วก็ อ่ะทำไมต้องทำแบบนี้เพราะเขาต้องการเนี่ยจะสเปรย์นะคะกาแฟเนี่ยเข้าไปทั้งสองทางเลยนะคะเพื่อที่จะรับรู้รสได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะทีเนี้ยถามว่าถ้าเราเป็น home use เนี่ยเราทำแบบนั้นไม่เป็นเราจำเป็นต้องทำไหมบอกเลยว่าไม่ต้องทำค่ะพี่ jibbi จะสอนให้ทำแบบนี้นะ เวลาที่เราชิมกาแฟนะคะ ก็ชิมนะคะ พยายามนะคะ กลั้วไปทั้งปาก นะ รับรองว่าได้เหมือนกันค่ะแล้วก็มาข้อที่3ที่เกี่ยวกับปากเนี่ยนะเราก็ต้องรู้ว่ามัน work on ปากยังไงในลิ้นทั้งหมดของเรานะคะ เนี่ยเราจะต้องใช้ ลิ้น เพดานนะคะ ด้านข้าง อุ้งแก้ม คอหอยนะคะนะส่วนเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเราใช้หมด ซึ่งมันจะมีคำนิยามนะคะที่เรียกว่า mouthfeel body หรือว่า textile หรือ texture นั่นเอง mouthfeel เนี่ยคือรสสัมผัสนะคะ คือรสสัมผัสที่อยู่บนลิ้นเรานั่นเองนะคะ body จะเป็นน้ำหนักซะมากกว่า แล้วก็ textile เนี่ยก็คือจะเป็นภาพรวมทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องของความรู้สึกทั้งหมดในปากเนาะโอเค ถ้าจะจำแนกแยกแยะระหว่าง body กับ mouthfeel คืออะไร body เนี่ยจะพูดถึงน้ำหนัก เช่นมัน light medium หรือ heavy นั่นเองนะคะนะส่วน mouthfeel เนี่ยจะเป็นความรู้สึกทั้งหมดนะคะ เช่นมัน smooth มัน silky มัน oily มัน coating มัน lingering นะคะ เป็นในทางบวกเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามัน smooth มัน silky มัน juicy แล้วก็ creamy นะคะ ถ้าเป็น mouthfeel หรือ body ที่ออกไปทางลบเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามัน astringent นะคะ มันค่อนข้างที่จะขมฝาดนะคะ มัน thin หรือว่ามันบางนั่นเองนะคะ แล้วก็มัน rough ก็คือว่ามันไม่ค่อยละเอียดนะคะ มันค่อนข้างที่จะหยาบ แล้วก็มัน sandy ก็คือว่ามันคล้ายๆ อารมณ์เหมือนผงทรายนั่นนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะผงนั่นเอง นี่ก็คือตัวอย่างของการบอกลักษณะของตัว mouthfeel นะคะตัว mouthfeel นะคะ หรือ body นะคะ ตรงเนี้ยเราก็จะพิจารณาว่า โอเค เป็น medium นะคะ เป็น medium body นะคะ round textures and lingering finish นะคะ เราก็จะสามารถพูดไปจนถึง aftertaste ได้เหมือนกัน เพราะว่านั่นเป็นความรู้สึกของเราตั้งแต่กินจนจบนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากที่จะอธิบาย aftertaste ให้จำเพาะเจาะจงลงไปได้อีก เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เช่น aftertaste เนี่ยมี acid ที่เป็นแบบไหนนะคะ หรือมี sweetness ที่เป็นแบบไหน แล้วก็มีรสชาติโดดเด่นยังไง แล้วก็ aftertaste สั้นยาวนานแค่ไหนนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยพี่จิบบี้จะกลับมาพูดถึงเรื่องกลิ่นนะคะ เพราะว่า 80%นะคะของกลิ่นและรสคือกลิ่นค่ะ สิ่งแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราเนี่ย brew กาแฟเนี่ยเราควรจะได้กลิ่นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่จิบบี้เนี่ยตอนของการที่เรา brew กาแฟตัวหนึ่งเนี่ย เราจะ grind ออกมานะคะ บดออกมาเป็นแบบนี้ ให้เราทำการดมนะคะ แล้วก็คิดช้าๆว่าได้กลิ่นอะไร ไม่ต้องรีบนะคะ ใน process นี้เนี่ยคิดช้าลง เช่นเดียวกันนะคะ ตอนที่ทำกับกาแฟเนี่ยทำได้ผลไม้เหมือนกันนะ ก่อนที่เราจะกินเนี่ยเราดมก่อนนะว่ากลิ่นแบบนี้รสชาติหวานประมาณนี้กลิ่นแบบนี้นะคะ หรือเป็นของแห้งนะคะ เป็นชา ดมก่อน โอเค อันนี้คือกลิ่น lemongrass นะคะ แล้วก็ผลไม้ที่ไม่ใช่ผลไม้สุกนะคะ เป็นผลไม้แห้งแบบนี้นะคะ เป็น dry prune นะคะ อันนี้เป็น dry prune ดมแล้วก็กลิ่นนะ มันหวาน มัน deep มัน deep มาก มันหวาน deep สีค่อนข้างสีม่วงดำ เราจำสีก่อน กลิ่นหอมประมาณนี้นะคะ คล้ายๆมีความเบอร์รี่นิดนึง เราดมก่อนอายุอยากดมมาเห็นไหมแมวก็ดมนะคะ เราก็ต้องดมพิจารณาเหมือนกัน เพิ่มคำศัพท์ให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรารู้แต่เราแบบเอ๊ะนึกไม่ออกนะ เพราะจริงๆแล้วเราลืมค่ะพี่จิบบี้เนี่ยจะแนะนำว่าให้ไปลองนะคะ Google ดูนะคะ มันชื่อว่า Coffee Flavor Wheels นะคะ จะมีชุดนะคะของ l e n e s นะคะ อันนี้จะเป็น 36 กลิ่นนะคะ พี่จิบบี้หยิบมาเป็นแค่ตัวอย่างค่ะ เอามาให้แค่ 2 กลิ่นนะคะ อันต่อไปนะคะจะเป็นของ Sense Tone นะคะ นะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เรียกว่า T100 นะคะ พี่จิบบี้ก็จะเปิดให้ดูนะคะ จะเป็น T100 แบบนี้เลยนะคะ เป็น number แล้วก็มาด้วยนะคะ ขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเบอร์แบบนี้นะ จะเป็นขวดแล้วก็มีเบอร์แบบนี้นะคะ วิธีก็คือว่าเราเปิดฝามานะคะ แล้วก็ดม ที่ฝานะคะแบบนี้ แต่อันนี้พี่จิบบี้เนี่ยคิดว่าราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ วันนี้พี่จิบบี้เนี่ยก็จะมีเทคนิคนะคะสำหรับคนทั่วไปนะคะ ที่จะฝึกเปิดให้ดูเลย อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ ทำไมถึงต้องใช้เทคนิคนี้พี่จิบบี้บอกก่อนว่า การที่เราฝึกดมอะไรเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะ เราไม่สามารถที่จะดมอ่ะพรุ่งนี้ลืมอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องค่อยๆสร้างนะคะ เก็บประสบการณ์นะคะ เขาเรียกว่า whole lifetime เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดไปทั้งวันเลย มันจะไม่ได้มาชัด มันจะมาน้อยๆ ซึ่งมีความใกล้เคียงกับกาแฟมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้ชัดขนาดนั้น วันนี้พี่จิบบี้ใส่กลิ่น rose เข้าไป พี่จิบบี้ก็อ่ะโอเค ประมาณนี้คือกลิ่น rose ตัวนี้พี่จิบบี้ซื้อมาแบบถูกมากเลยแบบมินิ ถูกที่สุดนะคะ คือทำไมต้องมาบอกแบบนี้ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเยอะนะคะ ในการฝึกนะคะ เราก็สามารถที่จะเก่งได้เหมือนกันนะ ดูนะคะ เครื่องนี้ดีนะคะ อันนี้ควรจะมี แล้วเวลาดมนะคะ เช่นเดียวกับตัว T100 เมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดว่าข้อดีของมันก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ใน diffuser นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะไม่มีเครื่องนั้นทำยังไง ไม่ต้องซื้อเครื่องก็ได้ เปิดฝานะคะ เปิดฝานะ ดม อุ้ยแต่ละสตรอเบอรี่ อุ้ยเลิศ สตรอเบอรี่ตอนแรกนี่นะคะ สตรอเบอรี่กลิ่นนี้เลย แบบนี้ กลิ่น flower นะคะ flower อันเนี้ยเราฝึก ดมอันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ นี่แล้วก็ฝึกชิมนะคะ สำหรับการชิมพี่จิบบี้บอกก่อนว่า เค็มเนี่ยก็ให้ใช้เกลือนะคะ ผสมน้ำเนี่ยมาลองฝึกดูนะคะ ขมก็คงไม่ต้องฝึกคนคงรู้อยู่แล้วเนาะ ส่วนอูมามิก็คือรสชาติของผงชูรสนั่นเองนะคะ หรือว่าพวก soy sauce หรือว่า seaweed ต่างๆนะคะ และส่วนเปรี้ยวเนี่ยพี่จิบบี้แนะนำเลยว่าคุณจะต้องฝึกทั้งหมด 3 รสนี้นะคะจำเป็นต้อง minimum 3 รสนี้จะมีรสอื่นอีกแต่ว่าพี่จิบบี้ไม่เน้นนะคะ 3 รสนี้เป็นรสที่สำคัญมาก อันแรกนะคะ citric acid นะคะ ซึ่งนึกถึงมะนาวนั่นเอง อันที่ 2 นะคะ malic acid นะคะ ซึ่งนึกถึงแอปเปิลเขียวนะคะ และอันที่ 3 คือ tartaric acid ให้นึกถึงองุ่นนั่นเองนะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นรสที่เกิดในไวน์ส่วนใหญ่ ให้ไปซื้อแบบพี่จิบบี้ซื้อมาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ที่ซื้อมาจากพวกโรงเบียร์นะคะของที่นี่เลยที่เขาเอาไปทำเบียร์นะคะนี่ค่ะ tartaric acid นะคะหรือ malic acid แล้วก็ citric acid ซื้อไม่ยากค่ะมีค่อนข้างจะเยอะ ก็สำหรับ professional นะคะ มันก็จะมีนะคะแบบนี้นะคะเขาทำไว้แล้วเป็นสำหรับกาแฟมีครบ5 acid เลยแต่ว่าพี่จิบบี้ขอไม่พูดถึงนะคะ เช่น phosphoric หรือ acetic acid ซึ่งจะมีรสชาติเหมือนน้ำส้มสายชู phosphoric ก็จะเป็นคล้ายๆที่อยู่ในโคลานะคะ อันนี้อาจจะดูเยอะไปสำหรับ home use นะคะสำหรับ professional ไปหาซื้อได้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่จิบบี้เนี่ยจะมาบอกโครงสร้างง่ายๆนะคะ เวลาที่เราเนี่ยบอกนะคะ Flavour ทั้งหมดนะคะว่าเราได้กลิ่นรสอะไรอย่างไรนะก็คือให้เริ่มอย่างนี้ก่อนนะเวลาบอกแรกให้เริ่มจากกลิ่นนะคะว่าอันนี้มันมีกลิ่นอะไรนะคะมันเป็นดอกไม้หรือว่ามันเป็นกลิ่นผลไม้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย acidity เป็นแบบไหน ซึ่งหลักๆ 3 ตัวที่พี่จิบบี้บอกไปนะคะเขาจะพูดมาเลยว่ามันอาจจะเป็น malic citric นะคะหรือว่า tartaric ก็ได้ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ3เนี่ยพูดไปเลยว่า Flavour อะไร หลังจากที่กลิ่นมาแล้วนะคะ ได้ acid แล้วเนี่ยมาบวกกับรสที่เราชิมเข้าไปเนี่ยเราก็จะ define เลยว่า Flavour ที่เราได้เนี่ยโอเค สรุปมันเป็นบลูเบอรี่มันเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มันเป็นรสแอปเปิลมันเป็นรสส้ม มันเป็นรส orange นะคะ เสร็จแล้วให้พูดถึงความหวานนะคะ เช่นมันหวานแบบไหน หวานแบบ honey หรือว่าหวานแบบ brown sugar นะคะ เสร็จแล้วให้พูดถึง body และก็ aftertaste เป็นตัวสุดท้ายนะคะ หลักๆก็คือว่าเราจะต้องเวลาที่เราพูดโดยรวมเนี่ยเราต้องดึงความเด่นนะ ถ้าเราไม่ใช้โครงสร้างเนี้ยเราอาจจะพูดถึงความเด่นไปเลย เช่นถ้าเขามีกลิ่นเด่น พี่ก็จะพูดถึงกลิ่นเด่น ถ้าเขามีรสเด่น พี่จิบบี้ก็จะพูดถึงรสเด่น ซึ่งในถุงกาแฟเนี่ยไม่มีถูกผิดนะคะ มันมีที่น้อยของพี่จิบบี้เนี่ยพี่จิบบี้จะไล่ตั้งแต่มันเป็น floral นะคะ แล้วก็เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นความหวานที่เป็น sweet caramel finish นะคะ กาแฟตัวนี้ของพี่จิบี้นะคะ ถ้าเป็นกาแฟเคนยานะ พี่จิบี้ก็จะได้ความ bright นะคะ very juicy coffee นะคะ on the nose เนี่ยได้ blackcurrant นะคะ strawberry นะคะ tropical fruit นะคะ แล้วก็สำหรับรสชาติเนี่ยก็ได้น้ำแคนเบอรี่นะคะ จากต้นจนถึงจบเลยนะคะ sweetness ค่อนข้างที่จะ high นะคะ ก็ very long aftertaste นั่นเองนะคะ อร่อย